นบีบอกว่าอิกตานิมคัมซันกับละคัมซินนบีบอกว่า ท่าน จะต้องฉกฉวยโอกาส จะต้องรีบทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ อิกตานิม เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของท่าน เมื่อถึงช่วงเวลา ห้าช่วงเวลาแรก ก่อนห้าช่วงเวลาหลังจะมาถึง วันนี้เรามาตรวจสอบกัน แน่นอนที่สุดคำพูดนบีเป็นวะฮยุน คำพูดของนบีเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแปลว่าในช่วงเวลาทั้งห้านั้น เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราในการเก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็น คุณค่าและสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ต่อชีวิตของเรา ช่วงเวลาที่หนึ่ง ชาบาบะกะ กอบละฮารามิก ช่วงเวลาที่หนึ่งคือ ช่วงเวลาวัยหนุ่มสาว นบีบอกจงเก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของท่านในช่วงหนุ่มสาวก่อนที่วัยชราจะมาถึง วันนี้มีหลายคนกำลังอยู่ในช่วงนี้ แต่ที่น่าเสียใจคือส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในช่วงนี้กับ ใช้ช่วงนี้ไปอย่างไร้คุณค่า ทั้งๆที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่นบีบอกว่ามันคือเมาตินุลอิสติฟาดะห์มันคือ ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นคุณค่าคุณประโยชน์แก่ชีวิต ชาบาบะกะกับละฮารามิก เราจะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา เพื่อ สิ่งที่เป็นคุณค่าและรางวัลตอบแทนในโลกอาคิเราะห์ตั้งแต่ในวัยหนุ่มสาว เพราะว่าความตายมาถึงเรามันไม่จำกัดอายุ ความตายมันไม่จำกัดสถานที่ ความตายมันไม่จำกัดรูปแบบ มันมาแบบกระทันหัน มาแบบไม่เป็นไม่มีปรีมีคุยบางคนไม่มีโอกาสตั้งตัวด้วยซ้ำไปความตายมันก็มาจ่อที่ลูกกระเดือกแล้ว ด้วยกับการที่ เราไม่รู้ว่าความตายมาถึงเราเวลาไหนอย่างไร การที่เราได้มีการเตรียมความพร้อม ที่จะเผชิญกับความตายในฐานะบ่าวผู้ศรัทธาจึงเป็นสาระสำคัญของชีวิตที่เราจะต้องตระหนัก นั่นแปลว่าวันนี้ใครก็ตามที่อยู่ในวัยหนุ่มสาว แล้วเขาได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เป็นคุณค่าแห่งชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าแห่งโลกดุนยา หรือคุณค่าที่เขาจะไปได้รับในโลกอาคิเราะห์ ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ถือว่าเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ได้เมตตาเขา แต่ใครที่ผ่านไปแล้ว ช่วงเวลาดังกล่าวพ้นไปแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าช่วงเวลาหรือโอกาสแห่งการทำความดีมันจะหมดไป เพียงแต่ช่วงที่ดีของชีวิตมันได้ผ่านไปแล้วเท่านั้นเอง มันก็ยังเหลือช่วงที่เหลืออยู่ ที่เราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยว แล้วก็ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับศาสนาของอัลลอฮ์และเป็น ภาคผลที่เราจะได้รับในโลกอาคิเราะห์ได้เช่นเดียวกัน ชะบาบะกะ กอบละฮารอมิก นั่นแปลว่าคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวปัจจุบันต้องทบทวนตัวเองให้หนัก ยิ่งตอนนี้ สถานการณ์โควิดฆ่าชีวิตผู้คน ไปเป็นจำนวนมากมาย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยุติที่เท่าไหร่ ตัวเลขถือว่าเป็นตัวเลขที่มากที่สุดตัวเลขหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกที่เกิดโรคระบาดขึ้นมา นั่นแปลว่า เราใช้ชีวิตไปวันๆโดยไร้คุณค่าไม่ได้ เราไม่มีเวลาเหลือพอที่จะใช้ชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์และไม่ได้ตักตวงเก็บเกี่ยวอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราเลย เรามีเวลาไม่มากพอขนาดนั้นครับ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ใครก็ตามที่ยังอยู่ในวัยนี้อัลฮัมดุลิลละห์ ท่านจงชูโกรต่ออัลลอฮฺตะอาลา เพราะนี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตที่ท่านจะได้เก็บเกี่ยวมัน